ในป่าดอนเย็น ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปล่าสัตว์ตามลำพัง มันเป็นป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องความลึกลับ และอาถรรพ์ ชาวบ้านเล่าขานกันว่า มีบางสิ่งอาศัยอยู่ในเงามืดของป่าแห่งนั้น สิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ และไม่ใช่มนุษย์ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ขอเชิญทุกคนไปติดตามไปพร้อมกัน ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากทุกท่านกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา เงาไพรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พรานอินเป็นพรานเฒ่าผู้ชำนาญป่า เคยผ่านเหตุการณ์ประหลาดมามากมาย เขารู้ว่าป่าดอนเย็นไม่ใช่ป่าธรรมดา มันเป็นป่าที่คนเฒ่าคนแก่เล่าขานกันว่า มีสิ่งลี้ลับสิงอยู่ แต่พรานหนุ่มรุ่นใหม่กลับไม่เชื่อ พวกเขาหัวเราะคำเตือนของพรานอิน พรานหนุ่มทั้งสี่ประกอบไปด้วย ทิดมั่น หนุ่มใหญ่ใจกล้า ไอ้เข้ม หนุ่มเลือดร้อน ไอ้แผน นักสังหารสัตว์ฝีมือดี และไอ้เดช หนุ่มน้อยที่เพิ่งเข้าป่าเป็นครั้งแรก ลุงอินกลัวเรื่องผีสางหรือไง ไอ้เข้มพูดกลัวหัวเราะ กูเห็นมาเยอะผีที่ไหนก็เถอะ เจอปืนลูกซองเข้าไป มันก็เผ่นแนบ พรานอินส่ายหน้าถอนหายใจ ไม่ได้เถียงอะไร เพียงแต่พูดขึ้นลอยๆว่า ป่านี้มันมีของของมัน กูบอกพวกมึงไว้ก่อน ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ กองคาราวานเล็กๆของพวกพราน เริ่มออกเดินทางจากหมู่บ้าน ตั้งแต่เช้าตรู่ ฝ่าเส้นทางรกชัฏของป่าลึก แสงแดดค่อยๆจางหายไป เมื่อเข้าสู่เขตดงดิบ ร่มไม้สูงใหญ่บดบังแสงตะวัน บรรยากาศเย็นเยือกจนผิดปกติ ระหว่างทางนั้น พรานอินสังเกตเห็นบางสิ่ง ที่ทำให้เขาขมวดคิ้ว ร่องรอยบางอย่างบนต้นไม้ เป็นรอยขีดข่วนคล้ายกับเล็บของสัตว์ใหญ่ แต่แปลกที่มันสูงจากพื้นดินกว่าสองเมตร รอยอะไรหรือลุง ไอเดชถามเสียงสั่น พรานอินมองนิ่งๆ ก่อนตอบเสียงแผ่วเบา ไม่ใช่เสือ และก็ไม่ใช่หมี คำพูดของพรานอินทำให้คนอื่นเริ่มหวั่นไหวเล็กน้อย แต่ไม่มีใครพูดอะไรต่อ พวกเขาเดินต่อไป จนกระทั่งถึงจุดตั้งค่าย ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมห้วย กลางดึกฝนเริ่มโปรยปรายลงมา เสียงฟ้าร้องลั่น พวกพรานแยกย้ายกันขึ้นไปนั่งบนห้าง เพื่อเฝ้าสัตว์ป่า แต่แทนที่จะได้ยินเสียงสัตว์เดินหากิน กลับมีเสียงแปลกๆลอยมาตามสายลม มันเป็นเสียงครางต่ำๆดังแว่วอยู่รอบบริเวณ แผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ ของบางสิ่ง ที่มองไม่เห็น เสียงอะไรวะ ไอ้แผนขมวดคิ้วมองไปรอบๆลมพัดมั้ง ไอ้เข้มพูดพลางขึ้นไกปืน แต่พรานอินกลับนั่งนิ่ง สีหน้าของเขาเคร่งเครียด แล้วจู่ๆทิดมั่นที่นั่งอยู่บนห้างอีกต้น ก็สะดุ้งเฮือกขึ้นมา จ้องไปในความมืด แล้วกระซิบเสียงสั่น เฮ้ย พวกมึงเห็นนั่นไหม ทุกคนหันไปมองตาม ท่ามกลางม่านฝนที่พรางพรมลงมา พวกเขาเห็นเงาตะคุ่มบางอย่าง แวบผ่านพุ่มไม้ใหญ่ มันเคลื่อนไหวช้าๆราวกับกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ เสือหรือเปล่าวะ ไอเดชถามเสียงเบา แต่พรานอินกลับส่ายหน้า ไม่ใช่เสือ แล้วก็ไม่ใช่มนุษย์ พวกพรานหนุ่มเริ่มรู้สึกว่า การมาป่าดอนเย็นครั้งนี้ อาจเป็นการเดินทาง ที่ไม่มีวันได้กลับบ้านอีกเลย สายฝนยังคงโปรยปลายไม่ขาดสาย อากาศในป่าดอนเย็นชื้น เย็นเยือกผิดธรรมชาติ ไฟฉายของพรานแต่ละคนฉายกลาดไปทั่วรอบๆห้าง ทุกคนรู้สึกได้ว่า มีบางอย่างกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ แต่ไม่มีใครมองเห็นมัน พรานอินนั่งนิ่งอยู่บนห้าง สีหน้าของเขาก็ยังเคร่งเครียดเหมือนเดิม ดวงตาของพรานเฒ่า จ้องฝ่าความมืดไปยังแนวป่าด้านล่าง เหมือนกำลังรอให้บางสิ่งบางอย่างปรากฏตัวออกมา ขณะเดียวกัน ไอ้เข้ม หนุ่มเลือดร้อน เริ่มหมดความอดทน โธ่เว้ย ไม่มีสัตว์สักตัวฝนก็ตก เสือก็ไม่ออกหมูก็ไม่มี แม่งจะมาทำไมให้เสียเวลาก็ไม่รู้ มันสะบัดขึ้นเสียงดัง พรานอินหันกลับมามอง มึงอย่าพูดมากเดี๋ยวของไม่ดีได้ยิน ไอ้เข้มหัวเราะ ลุงนี่ก็ขี้ขลาด ฉันไม่กลัวหรอกเว้ยผีเผลอไม่มีจริงหรอก ทันใดนั้น เสียงแปลกประหลาดดังแทรกเข้ามาในเสียงฝน เข้ม เข้ม เสียงกระซิบเรียกชื่อดังมาจากพุ่มไม้ ไอ้เข้มหยุดชะงักทันที ดวงตาของมันเบิกโพลง มันหันขวับไปมองทางด้านล่างของห้าง แต่มีเพียงความมืดและม่านฝนที่บดบังทุกอย่าง พวกมึงได้ยินไหม มันถามเสียงสั่น ทิดมั่นไอ้แผน และก็ไอ้เดช มองหน้ากัน ก่อนที่ทิดมั่นจะพูดขึ้น เฮ้ยมันเสียงอะไรวะนั่นน่ะ เมื่อกี้มันมีคนเรียกชื่อกู ไอ้เข้มกระซิบเบาๆ พรานอินขมวดคิ้วแน่น เขากระชับปืนในมือแน่นขึ้นแล้วพูดเสียงเครียด อย่าลงไป ไม่ว่ามึงจะเห็นหรือได้ยินอะไรก็ตาม ห้ามลงจากห้างเด็ดขาด แต่ไม่ทันที่คำเตือนของพรานอินจะจบลง เสียงเรียกนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เข้ม ลงมาเถอะ เสียงนั้นเป็นเสียงของหญิงสาว หนุ่มนวลและคุ้นเคย ไอ้เข้มเบิกตากว้าง มันจำเสียงนี้ได้ดี เสียงของสาย เมียของมันนั่นเอง เฮ้ย สายเมียกูมาได้ไงวะ ไอ้เข้มพึมพำ มันขยับตัวเตรียมที่จะไต่ลงจากห้าง พรานอินรีบคว้าตัวมันไว้ หยุด มึงเห็นตัวมันหรือยัง ไอ้เข้มชะงัก ไม่เห็น แต่กูได้ยินชัดๆ พรานอินจ้องหน้ามันเขม็ง ก่อนพูดเสียงเย็นเฉียบ แล้วเมียมึง จะมาอยู่กลางป่าดึกๆดื่นๆได้ยังไง ไอ้เข้มชะงัก มันเริ่มหอบหายใจแรงขึ้น ดวงตาวาวโรดด้วยความสับสน มึงโกหกกู สายมาเรียกกูจริงๆ กูได้ยินชัดๆ ก่อนที่ใครจะห้ามได้ มันกระชากแขนพรานอินออกแล้วก็กระโดดลงจากห้างทันที แล้ววิ่งหายไปในความมืด เฮ้ยไอ้เข้ม ไอ้เข้ม ไอ้เข้มกลับมาก่อน ทิดมั่นตะโกนเรียก แต่มันไม่หันกลับมา พรานอินสบถเสียงดัง พวกมึงห้ามลงจากห้างเด็ดขาด พวกพรานนั่งตัวเก่ง เสียงฝีเท้าของไอ้เข้มวิ่งฝ่าพุ่มไม้ไปในความมืด แต่แล้วเสียงฝีเท้าหยุดลงทันที ความเงียบสนิทเข้ามาปกคลุมแทน จากนั้นไม่นาน เสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากในความมืด เสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงของมนุษย์ธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แล้วทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้ง พรานอินกำปืนแน่น ดวงตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความกลัว แต่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เขารู้แล้วว่าพวกเขากำลังเจอกับอะไร และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองเท่านั้น ฝนหยุดตกตั้งแต่ช่วงใกล้รุ่ง บรรยากาศป่าดอนเย็นอึมครึมผิดปกติ เสียงนกป่าเงียบหายไป ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงกลางคืนร้องระงมเหมือนทุกวัน ท้องฟ้ายังคงมืดมน เหมือนป่าทั้งผืนยังไม่ยอมรับแสงแรกของวันใหม่ พรานอินปีนลงจากห้างเป็นคนแรก เขารู้ว่าพวกเขาต้องรีบหาตัวไอ้เข้มให้เร็วที่สุด แม้ในใจลึกๆจะรู้ดีว่า โอกาสรอดนั้นแทบไม่มีเลยก็ตาม มันอาจจะแค่หลงทาง รีบไปตามหาเถอะลุง ทิดมั่นพูดเสียงหนักแน่น พลางคว้าปืนยาวกระชับแน่น ไอ้แผนกับไอ้เดช แม้จะยังหน้าซีดเผือดจากเหตุการณ์เมื่อคืน แต่ก็จำต้องเดินตามมา ทุกคนต่างรู้ดีว่าไม่ว่าไอ้เข้มจะอยู่ในสภาพไหน พวกเขาก็ต้องหามันให้เจอ พวกพรานเดินไปตามแนวป่าด้านที่ไอ้เข้มวิ่งหายไปเมื่อคืน ดินชื้นแฉะจากฝนที่ตกหนักเมื่อคืน ทำให้สามารถมองหารอยเท้าได้ง่าย ทางนี้ ไอเดชชี้ไปยังรอยเท้าของไอ้เข้มที่ยังใหม่อยู่ มันลากเป็นทางยาว ห่างออกไปจากห้างในทิศทางที่ลึกเข้าไปในป่า ทุกคนเดินตามรอยเท้าไปเงียบๆ โดยไม่มีใครพูดอะไร จนกระทั่ง รอยเท้านั้นมาหยุดลงอย่างกระทันหัน อืม มันหายไปไหนวะ ไอ้แผนพึมพำ พลางกวาดสายตามองรอบๆ รอยเท้าของไอ้เดชหยุดลงที่กลางลานดินโล่ง ราวกับว่ามันเดินมาถึงตรงนี้ แล้วหายตัวไป เป็นไปได้ยังไง ทิดมั่นขมวดคิ้ว คนจะเดินไปทางไหน มันต้องมีรอยเท้าต่อสิวะ หรือไม่ก็มีร่องรอยอะไรสักอย่าง พรานอินยืนมองพื้นอยู่นาน ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาของพรานเต็มไปด้วยความไม่สบายใจ มึงดูนี่ เขาพูดเสียงแหบพร่าก่อนจะชี้ไปที่บางสิ่งบนพื้นดิน มันคือรอยเท้าประหลาด รอยนั้นมีขนาดใหญ่กว่ารอยเท้าคนเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้พวกพรานถึงกับขนลุกก็คือ มันมีรอยกรงเล็บยาวและลึก ราวกับเป็นของสัตว์บางชนิด ที่ไม่มีอยู่จริงบนโลกนี้ รอยเท้านั้นโผล่ขึ้นมาต่อจากรอยเท้าของไอ้เข้ม ราวกับว่ามันมาถึงตรงนี้ แล้วถูกบางสิ่งลากมันหายไป ดูนี่ ไอเดชชี้ไปยังพุ่มไม้ใกล้ๆ พวกเขาพบเศษผ้าขาดวิ่น เปื้อนเลือดชุ่ม ติดอยู่บนหนามของพุ่มไม้ มันคือเศษเสื้อของไอ้เข้มนั่นเอง ไอ้แผนหน้าซีดเผือด ในขณะที่ทิดมันกำปืนแน่นขึ้นกว่าเดิม เมื่อคืนมันคงโดนอะไร บางอย่างฉีกออกเป็นชิ้นๆ ไอ้เดชพูดเสียงสั่น นี่มันโดนตัวอะไรลากไปกินหรือไงวะ พรานอินถอนหายใจลึก ดวงตาของเขามองไปยังรอยเท้าประหลาด ที่ลากยาวหายเข้าไปในป่าทึบข้างหน้า ถ้ามึงอยากรอด อย่าเดินตามมันไป พรานเฒ่าพูดเสียงเบา ทุกคนเงียบงัน ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อ พวกเขาเข้าใจคำพูดของพรานอินดี และสิ่งที่พรานเฒ่ากำลังหมายถึงก็คือ ไอ้เข้มตายแล้ว พวกพรานหยุดอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกล้าเดินลึกเข้าไปอีก ทุกคนรู้ดีว่า หากเดินต่อไป สิ่งเดียวที่พวกเขาจะเจอก็คือความตาย ลุงอิน ที่นี่มันคืออะไรกันแน่ ทิดมั่นถามเสียงเครียด พรานอินจ้องมองไปยังป่าทึบข้างหน้า ราวกับกำลังมองลึกเข้าไปในความทรงจำที่ดำมืดของตัวเอง กูเคยมาที่นี่เมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นพวกพรานเฒ่าที่มาก่อนกูเล่าว่า ป่าดอนเย็นเป็นป่าต้องห้าม ใครเข้ามาแล้วถ้าทำผิดกฎ มันจะถูกของในป่านี้เอาไป ของอะไร ไอ้แผนถามเสียงเบา พรานอินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ สางป่า ทุกคนตัวแข็งทื่อ ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน หลังจากพบรอยเท้าประหลาดและเศษผ้าของไอ้เข้มที่เปื้อนเลือด พวกพรานไม่มีใครพูดอะไรต่อ พรานอินเป็นคนนำทั้งหมดเดินกลับไปยังห้างพัก แม้ในใจทุกคนจะยังคงเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น พวกเขาทำได้แค่ ภาวนาให้ค่ำคืนนี้ผ่านไปโดยที่ไม่มีใครหายตัวไปอีก ค่ำคืนมาเยือนอีกครั้ง ป่าดอนเย็นกลับเข้าสู่ความมืดมิด สายลมพัดเอื่อยๆคล้ายกับเสียงกระซิบ เสียงแมลงกลางคืนที่เคยส่งเสียงร้องตลอดแนวป่า กลับเงียบสงัดอย่างผิดปกติ พรานอินนั่งเฝ้าบนห้างไม้ที่สูงพอให้พ้นจากอันตรายจากสัตว์ป่า ในขณะที่ทิดมั่นไอ้แผนและไอ้เดชนั่งกันเงียบๆ ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถึงเรื่องของไอ้เข้มอีก แต่แล้ว เสียงกิ่งไม้หักดังมาจากด้านล่างของห้าง ไอ้แผนสะดุ้งเฮือก รีบคว้าปืนมาถือไว้แน่น ตัวอะไรอีกวะ มันกระซิบเบาๆ ทิดมั่นฉายไฟส่องลงไป แต่แสงไฟกลับสั่นไหวด้วยมือที่เริ่มสั่นของเขา ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น พรานอินยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนเงียบไว้ พรานเฒ่าจ้องมองไปยังแนวป่าทึบเบื้องล่าง ดวงตาของเขาเห็นบางสิ่ง เงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่ไกลจากห้างเท่าใดนัก มันไม่ขยับ ไม่ไหวติง คล้ายกับกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ กลิ่นสาบโชยมาพร้อมกับสายลม ทันใดนั้น ช่วยกูด้วย พวกมึงช่วยกูด้วย เสียงแหบพร่าดังมาจากเงามืด เสียงนั้นทำให้เลือดของทุกคนเย็นเฉียบ มันเป็นเสียงที่ทุกคนจำได้ดี เสียงของไอ้เข้มนั่นเอง ไอ้เดชกระชากปืนขึ้นเล็งทันที ดวงตาเบิกโพลงด้วยความสับสน มันเป็นไปได้ยังไงวะ ไอ้เข้มมันตายไปแล้วนี่วะ ไอ้แผนพึมพำเสียงสั่น กูยังไม่ตาย ลงมาช่วยกูที เสียงของไอ้เข้มยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม มันดังขึ้นจากเงามืดที่อยู่ใต้ต้นไม้ ตรงที่เงาประหลาดนั้นยืนอยู่ พรานอินจับไหล่ไอ้เดชแน่น อย่าลงไป แต่ไอ้เดชไม่ฟัง มันกำปืนแน่น กัดฟันกรอด กูจะไปดูว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ไอ้แผนรีบดึงแขนมันไว้ มึงบ้าไปแล้วหรือไง ถ้ามันยังไม่ตายจริงๆ มันก็คงกลับมาหาพวกเราแล้ว ไอ้เดชหยุดชะงัก ใบหน้าของมันซีดเผือด มันเองก็รู้ดีว่า ถ้าไอ้เข้มยังรอดจริงๆ มันคงหาทางกลับมาหาพวกเขานานแล้ว พวกมึง ลงมาหากูหน่อย เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง แต่มันเริ่มฟังดูแปลกออกไป มันไม่ได้ฟังดูเหมือนเสียงของไอ้เข้มอีกแล้ว แต่เป็นเสียงที่บิดเบี้ยว พรานอินขบกรามแน่น ก่อนที่จะหยิบขี้ผึ้งจากกระเป๋าเสื้อขึ้นมา เขาใช้นิ้วโป้งแตะขี้ผึ้งแล้วแต้มไว้ที่หน้าผากของตัวเอง จากนั้นก็กระซิบบอกไอ้แผนทิดมั่นและก็ไอ้เดชให้ทำตาม ไอ้เดชมองอย่างสงสัย ลุงอิน นี่มันอะไร พรานเฒ่าหันมามองหน้ามัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักใจ ก่อนจะพูดเบาๆ ของดี ถ้ามึงไม่อยากเห็นอะไร ที่มึงไม่ควรเห็น ไอเดชหน้าซีด แต่มันก็รีบทำตามพรานอินอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้นเอง เสียงที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็เงียบลง เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นจากรอบๆห้าง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงของไอ้เข้ม แค่เสียงเดียวอีกแล้ว มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่มากกว่านั้น หลายตัวกำลังเดินวนรอบห้างของพวกเขา พรานอินรู้ทันทีว่า คืนนี้พวกเขาจะไม่ได้นอนกันอีกแล้ว เสียงฝีเท้าลึกลับยังคงวนเวียนรอบห้างของพวกพรานตลอดทั้งคืน ราวกับว่าพวกมันจงใจรอให้ใครสักคนลงไป พรานอินนั่งนิ่งอยู่บนห้าง ดวงตาฉายแววรู้ทันว่า พวกมันกำลังล่อให้พวกเขาลงไปข้างล่าง ไอ้แผนและไอ้เดชนั่งกอดปืนแน่น ร่างกายของทั้งคู่สั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่ทิดมั่นพยายามไม่ให้ตัวเองเผลอหลับ เพราะเขารู้ดีว่า ถ้าเผลอหลับไป อาจจะไม่มีโอกาสตื่นขึ้นมาอีกก็เป็นได้ เวลาเหมือนเดินช้าอย่างทรมาน ท่ามกลางความมืดมิดและความเงียบงัน อันไม่เป็นธรรมชาติของป่าดอนเย็น แล้วทันใดนั้น เฮ้ย กูจะลงไปแล้ว กูไม่รอใครแล้วเว้ย เสียงไอเดชตะโกนขึ้นอย่างคนเสียสติ มันคว้าปืนกระชากเสือกที่มัดตัวเองไว้ ก่อนกระโดดลงจากห้าง ไอเดชมึงทำอะไรของมึงวะ ทิดมั่นร้องเสียงหลงแต่ไม่ทันแล้ว ทันทีที่เท้าของไอเดชแตะพื้น มันก็หายตัวไปในพริบตา ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีร่างของมันให้เห็น มีเพียงความเงียบ เหมือนกับว่าบางสิ่งกำลังรอให้มันลงไปอยู่แล้ว พรานอินกำปืนแน่น ใบหน้าของเขาเคร่งเครียดขึ้นมากว่าเดิม เมื่อแสงแรกของรุ่งเช้าสาดส่อง เสียงแปลกประหลาดทั้งหมดก็เงียบลง พรานอินตัดสินใจว่า พวกเขาต้องรีบออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด ลงมาได้แล้ว ไปกันเถอะ พรานเฒ่าพูดเสียงหนักแน่น เมื่อเขาหันไปมอง ไอ้ทิดมั่นกับไอ้แผนหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยว่าพวกมันหายไปทางไหน ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ พวกมันหายไปในความมืดของป่าดอนเย็น เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย พรานอินยืนนิ่งอยู่กลางป่า มือที่กำปืนไว้แน่นเริ่มสั่นเล็กน้อย เขารู้ว่าตอนนี้เขาเหลือตัวคนเดียวจริงๆ พรานเฒ่ากระชับปืน แล้วเขาเริ่มเดินออกจากป่า เขาไม่คิดที่จะตามหาพวกที่หายไปอีก เพราะเขารู้ว่าไม่มีอะไรให้ตามหาแล้ว ตลอดเส้นทางเดินออกจากป่า ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงลมพัด ทุกอย่างเงียบงันราวกับว่า ป่าทั้งผืนกำลังจับตามองเขาอยู่ แต่พรานอินไม่พูดอะไร ไม่หันกลับไปมอง เขาเดินต่อไป เดินออกจากป่าดอนเย็นเพียงลำพัง เมื่อเขากลับมาถึงหมู่บ้าน ทุกคนต่างพากันตกใจ ที่เห็นเขากลับมาเพียงคนเดียว ลุงอิน คนอื่นล่ะ ทิดมั่นไอ้แผนไอ้เดช แล้วก็ไอ้เข้มล่ะ พรานอินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตอบเสียงแผ่วเบา พวกมันไม่กลับมาแล้ว ชาวบ้านพากันตกใจ บางคนร้องไห้โฮ บางคนกระซิบกันถึงเรื่องลี้ลับของป่าดอนเย็น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พรานอินเงียบไปนานมาก ก่อนที่จะพูดขึ้นช้าๆ ป่านั้นไม่ใช่ที่ของคน และคนที่มันต้องการ ก็ไม่มีทางรอด พรานอินเป็นเพียงคนเดียวที่รอดกลับมาจากป่าดอนเย็น ในขณะที่พวกพรานหนุ่มทั้งสี่คน หายสาบสูญไปตลอดกาล ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันถูกอะไรเอาตัวไป และพรานอินก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังว่า คืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนที่สุดคือ ไม่มีใครกล้าเข้าไปล่าสัตว์ในป่าดอนเย็นอีกเลย